อ้าวนะครับ สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกันในวิชาดนตรีนะครับม ห้า อ่าวันนี้ครูเพชรนะครับก็จะมาพบกันในเรื่องของประวัติดนตรีตะวันตกหรือประวัติดนตรีสากลนะครับอ่าวันนี้ครูก็มีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจมาให้นักเรียนเพิ่มเติมความรู้กันนะครับในช่วง อ่าที่กำลังเรียนอยู่ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวไปชมวิดีโอกันแล้วเดี๋ยวมาเจอกันท้ายคลิปนะครับ
ไหนใครบอกไว้ว่า
ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Telling That Story นะคะ เพื่อนๆเคยมีคำถามหรือไม่ว่า ดนตรีที่เราฟังกันอยู่ในปัจจุบันนั้น มีวิวัฒนาการมาอย่างไร มีความแตกต่างจากดนตรีในยุคปัจจุบันแค่ไหน วันนี้ทางช่องของเราจะพาไปค้นหาคำตอบกันค่ะ ดนตรีป๊อปปูล่า ดนตรีแจ๊ส ฮิปฮอป อี ดี เอ็ม อาร์ แอนด์ บี หรือดนตรีแขนงย่อยอื่นๆ ที่เรารวมเรียกว่าดนตรีสากล มีชื่อเรียกทางวิชาการว่าดนตรีตะวันตกนั้นมีวิวัฒนาการกันมาอย่างช้านาน ว่ากันว่าดนตรีตะวันตกนั้นมีต้นกำเนิดมาจากดนตรีกรีกโบราณ ซึ่งชนชาติกรีกนั้นถือได้ว่าเป็นชนชาติโบราณที่มีอารยธรรมสูงส่งมากชนชาติหนึ่ง วัฒนธรรมตะวันตกนั้นได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมโบราณของชาวกรีกและโรมัน ไม่ว่าจะเป็นด้านการเมือง การปกครอง หลักปรัชญา ศิลปะ วรรณกรรม รวมถึงด้านดนตรีด้วยนะคะ สำหรับด้านดนตรีนั้น ชนชาติกรีกเชื่อว่าพระเจ้าของตัวเองเป็นผู้สร้างดนตรีขึ้นมา ในระยะแรกของดนตรีกรีกนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา แต่ในระยะต่อมาชนชาติกรีกได้ให้ความสนใจกับดนตรีในลักษณะของศิลปะอันแท้จริง นอกจากนี้ยังมีความเชื่ออีกว่าดนตรีมีอำนาจวิเศษ สามารถใช้รักษาอาการเจ็บป่วย ชะล้างร่างกาย และวิญญาณให้บริสุทธิ์ และยังสร้างปาฏิหาริย์ได้ และดนตรียังเป็นแหล่งกำเนิดของอารมณ์ คุณธรรม และแนวความคิดด้านสังคมอีกด้วย ในยุคนี้มีการค้นพบกฎพื้นฐานของเสียงจากนักคณิตศาสตร์และนักปรัชญาชื่อดังของกรีกที่ชื่อปีทากอรัส โดยเขาได้ทดลองเกี่ยวกับการสั่นสะเทือนของเสียงจากความสั้นยาวของสายที่ขึงไว้ ปีทากอรัสค้นพบวิธีสร้างระยะขั้นคู่เสียงต่างๆ รวมทั้งระยะขั้นคู่แปด ซึ่งเป็นหลักสำคัญของบันไดเสียงของดนตรีตะวันตก ทำให้นักคิดรุ่นต่อๆมาได้พัฒนาทฤษฎีดนตรีของกรีกจนได้เป็นระบบที่สลับซับซ้อนที่รู้จักกันในนามของโหมด จากการศึกษาหลักฐานต่างๆ กล่าวได้ว่าดนตรีกรีกน่าจะเป็นดนตรีเน้นเสียงเดียว ไม่มีเสียงประสานหรือที่เรียกว่า monophony ซึ่งมีหลากหลายรูปแบบเช่น การบรรเลงดนตรีล้วนๆ ไม่มีการขับร้อง ไปจนถึงการขับร้องบทกวี เมื่ออาณาจักรกรีกล่มสลาย และอาณาจักรโรมันเรืองอำนาจขึ้น ดนตรีก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากมายนัก เพราะว่าโรมันรับเอาศิลปะและดนตรีของกรีกมาเต็มๆเลยค่ะ ต่อมาเมื่อโรมันเริ่มเสื่อมอำนาจลง ศาสนาคริสต์ก็เริ่มมีบทบาทในดนตรีมากขึ้น ซึ่งบทเพลงนั้นก็ยังคงอยู่ในรูปแบบของการขับร้องเสียงแนวเดียว โดยเรียกเพลงเหล่านั้นว่า plain song หรือ chant และเมื่อเข้าสู่ยุคกลางหรือยุคมืด ดนตรีตะวันตกจึงเริ่มพัฒนาโครงสร้างดนตรีจนมีความสลับซับซ้อนขึ้นมาเป็นลำดับ ในยุคกลางนั้น ศาสนาคริสต์ได้ขยายตัวอย่างรวดเร็ว และมีบทบาทสำคัญต่อชีวิตของผู้คนเป็นอย่างมาก ก็เพราะว่าระยะเวลาที่อาณาจักรโรมันเสื่อมลงนั้น ผู้คนทั้งหลายก็พบเจอแต่ความทุกข์ยาก บ้านเมืองก็วุ่นวาย สังคมและวัฒนธรรมก็เสื่อมลง ทำให้ผู้คนในยุคนั้น อยากที่จะหลีกหนีสภาพปัญหาที่พบเจอ จึงหันหน้าเข้าหาศาสนาคริสต์ซึ่งเป็นที่พึ่งทางใจได้อย่างดี ทำให้ศาสนาจักรเป็นผู้ชี้ชะตาและอนาคตของมนุษย์ จนมีอิทธิพลและอำนาจเหนือสถาบันต่างๆ ตลอดจนชีวิต ความเป็นอยู่ ขนบธรรมเนียมประเพณี ทัศนคติ และความนึกคิดของคนในยุคกลาง ในช่วงแรกของยุคกลาง ดนตรีส่วนใหญ่เป็นดนตรีที่เกี่ยวข้องกับศาสนา เนื้อร้องส่วนใหญ่ก็มาจากบทสวดต่างๆ ส่วนทำนองนั้นเป็นการด้นสดหรือ improvisation ส่วนดนตรีที่ไม่ใช่ดนตรีที่เกี่ยวข้องกับศาสนาจะถูกแต่งขึ้นมาเพื่อตอบสนองความพึงพอใจของบรรดาเจ้าขุนมูลนาย ซึ่งดนตรีเหล่านั้นล้วนพัฒนามาจากดนตรีทางศาสนาทั้งสิ้น สำหรับรูปแบบของดนตรีในยุคนี้จะเป็นเพลงขับร้องแนวเดียว หรือที่เรียกว่า monophony แล้วค่อยๆพัฒนาเพิ่มขึ้นเป็น สองถึงสาม แนวเสียง หรือ polyphony เมื่อบ้านเมืองอยู่อย่างสงบร่มเย็น ราชสำนักก็เริ่มที่จะฟื้นฟูศิลปะและวิทยาการอันดีงามตั้งแต่สมัยกรีกโรมัน จึงทำให้บ้านเมืองเข้าสู่ยุคเรเนซองส์หรือยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการ ในยุคนี้ลัทธิมนุษยนิยมหรือ Humanism ได้กลายมาเป็นรากฐานที่มั่นคงของปรัชญาในยุคนี้ และศาสนาก็ไม่ได้มีอิทธิพลเหนือประชาชนเหมือนกับยุคกลางอีกต่อไป สำหรับดนตรีในยุคนี้ ดนตรีที่ไม่ใช่ดนตรีศาสนาเริ่มมีบทบาทมากขึ้น โดยการอุปถัมภ์จากราชสำนัก ในยุคก่อนหน้านี้ เพลงส่วนใหญ่จะเป็นเพลงสำหรับขับร้อง แต่ในยุคนี้เพลงบรรเลงเครื่องดนตรีก็เริ่มได้รับความนิยมพอๆกัน และเริ่มมีการผสมวงเล็กๆเกิดขึ้น ในยุคถัดมาที่เรียกว่ายุคบาโรกนะคะ ในยุคนี้ดนตรีศาสนามีบทบาทน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ผู้คนต้องการดนตรีสไตล์ใหม่ๆ ชนชั้นปกครองชาวยุโรปตอบสนองความต้องการของตัวเองด้วยความหรูหรา ฟุ่มเฟือย และความบันเทิงต่างๆ ดนตรีจึงเป็นความบันเทิงหลักอย่างหนึ่งของบรรดาขุนนางในราชสำนัก ผู้ประพันธ์ในยุคนี้เริ่มที่จะให้ความสนใจกับการเขียนเพลงเฉพาะเจาะจงสำหรับเครื่องดนตรีแต่ละชนิด หรือเพลงร้องอย่างใดอย่างหนึ่ง มากกว่าบทเพลงที่จะสามารถใช้ทั้งร้องและบรรเลงด้วยเครื่องดนตรีเหมือนอย่างในยุคเรเนซองส์ ในการแต่งเพลงนั้นเริ่มนิยมการใช้บันไดเสียงเมเจอร์และไมเนอร์แทนการใช้โหมดต่างๆ และการประสานเสียงมีหลักเกณฑ์ที่เป็นระบบมากขึ้น และการบันทึกโน้ตได้รับการพัฒนามาจนเป็นลักษณะการบันทึกโน้ตที่ใช้กันมาจนถึงปัจจุบัน ก็คือการใช้บรรทัดห้าเส้น การใช้กุญแจซอน กุญแจฟา กุญแจโด และสัญลักษณ์อื่นๆ เพื่อใช้บันทึกลักษณะของเสียงดนตรี ทำให้การบันทึกโน้ตดนตรีมีความแม่นยำ ชัดเจน และเป็นระบบมากขึ้นค่ะ จากนั้นรูปแบบดนตรีก็ค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงมาจนถึงยุคคลาสสิกในที่สุดในยุคนี้จัดได้ว่าเป็นยุคที่มีการสร้างกฎเกณฑ์ต่างๆทุกอย่างเกี่ยวกับการประพันธ์เพลง ซึ่งในยุคต่อๆมาก็ได้นำกฎเกณฑ์ในยุคนี้มาใช้และพัฒนาให้ลึกซึ้งและแปรเปลี่ยนไป ในประวัติศาสตร์ดนตรีนั้น ยุคคลาสสิกถือได้ว่าเป็นยุคที่มีการเคลื่อนไหวมากที่สุด ศิลปะด้านดนตรีของยุโรปสามารถเข้าถึงกลุ่มชนกลุ่มใหญ่ได้อย่างไม่เคยมีมาก่อน สำหรับยุคถัดมาคือยุคโรแมนติก ยุคนี้ดนตรีจะแสดงออกถึงอารมณ์ความรู้สึกของผู้ประพันธ์อย่างมาก ผู้ประพันธ์เพลงยุคนี้ไม่ได้ประพันธ์เพลงให้กับเจ้านายเหมือนอย่างยุคก่อนๆอีกต่อไปแล้ว ผู้ประพันธ์จะประพันธ์ตามใจอารมณ์ของตัวเอง และขายต้นฉบับให้กับสำนักพิมพ์เป็นส่วนใหญ่ ลักษณะดนตรีจึงเป็นลักษณะตามแบบฉบับของผู้ประพันธ์เอง โดยไม่จำเป็นต้องมีกฎเกณฑ์แน่นอนตายตัว เหมือนกับในยุคคลาสสิกอีกต่อไป ลักษณะเฉพาะของดนตรีในยุคโรแมนติก ประกอบไปด้วยแนวทำนองที่เต็มไปด้วยการบรรยายความรู้สึก มีแนวทำนองที่เด่นชัด มีการคิดคอร์ดใหม่ๆ เพื่อใช้บรรยายอารมณ์ความรู้สึก พูดง่ายๆก็คือกฎเกณฑ์ในการแต่งเพลงในยุคนี้แทบจะตรงกันข้ามกับยุคคลาสสิกทั้งหมด ประมาณว่ายุคคลาสสิกห้ามทำอะไร แต่ยุคโรแมนติกจะทำสิ่งที่ห้ามไปหมดเลยค่ะ ยุคต่อมาเป็นยุคดนตรีสั้นๆที่ชื่อว่ายุค Impressionistic เกิดดนตรีที่ได้รับการพัฒนาขึ้นโดยเดอบูซี นักประพันธ์ชาวฝรั่งเศส ลักษณะสำคัญของเพลงในยุคนี้ก็คือ การใช้บันไดเสียงแบบเต็มเสียงหรือ Whole Tone Scale ซึ่งทำให้บทเพลงมีลักษณะลึกลับ คลุมเครือ ไม่กระจ่างชัด การประสานเสียงไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของยุคก่อนๆ สามารถพบการประสานเสียงแปลกๆที่ไม่อาจคาดคิดได้ในเพลงประเภท Impressionism รูปแบบเพลงมักเป็นแบบง่ายๆ และเป็นบทเพลงสั้นๆรวมเป็นชุด สำหรับยุคศตวรรษที่ ยี่สิบ จนถึงปัจจุบัน เป็นยุคของการทดลองสิ่งแปลกใหม่ และนำเอาหลักการเก่าๆ มาพัฒนาเปลี่ยนแปลงปรับปรุงให้เข้ากับแนวคิดในยุคปัจจุบัน มักมีการใช้อิเล็กทรอนิกส์ทำให้เกิดเสียงดนตรี ซึ่งมีสีสันที่แปลกออกไป ดนตรีตะวันตกมีการพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดอยู่กับที่ ทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆ ที่หลายๆ คนชอบ และอีกหลายๆ คนก็ไม่ชอบ ซึ่งทัศนคติทางดนตรีเหล่านี้ก็ปรากฏให้เห็นในดนตรีทุกยุคทุกสมัยค่ะ เพื่อนๆ ก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมคะ มีทั้งชอบและไม่ชอบดนตรีในบางประเภท สำหรับดนตรีในยุคต่างๆ ทั้งช่อง Telling That Story จะนำมาเล่าให้ฟังในครั้งต่อๆไปนะคะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เอาละครับนักเรียนสำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ นักเรียนคงได้รับความรู้และก็ความเพลิดเพลิน สำหรับคลิปวิดีโอที่ครูได้หามาให้นักเรียนศึกษานะครับ ก็เสร็จแล้วให้นักเรียนสรุปใจความสำคัญของดนตรี นะครับ ของดนตรีตะวันตก ประวัติดนตรีตะวันตกเนี่ย นะใส่กระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษรายงานนะสรุปตามความเข้าใจไม่น้อยกว่า สิบ บรรทัด นะครับ แล้วนำมาส่งครูในวันเปิดเทอม นะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ